สวัสดีครับเป็นแฟนช่องไซก้อยอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมครับยังไม่ได้เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับฟุตบอลอาจจะยังไม่เยอะมากเพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมทีมชาตินะครับก็ไปเริ่มที่เวลา 5 โมงเย็นก่อนครับฟุตบอลลูวันครับรอบ 8 ทีมเล่นระบบเย่าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับนาโกย่ากัมปัสอันดับ 11 จาก J1 ครับจะเจอกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจากฝูงของ J1 นะครับนาโกย่าเกมล่าสุดบุกชนะโชนันเบลมาเร่ในลีกมา 1-0 นะครับตัวหลักก็ยูยะยามากิชิ ทิซูคาสะโมริชิมะนะครับกองหน้าเป็นแคสเปอร์ยังเคอร์ของหอกชาวเดนมาร์ก ในขณะที่ซานเฟรเซ่ครับฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะ FC โตเกียวในลีกมา 3-2 นะครับมีโตกายอัสลานตัวเยอรมันมาโกโตะมัสุตะแล้วก็มัสุกิคาโตะยืนกองหน้านะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว1นัดในลีกซานเฟรเซ่บุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองซานเฟรเซ่บุกมาเป็นต่อนะครับแม้แต่ว่าในลูวันครับอาจจะต่างออกไปนะครับยิ่งระบบเล่นเย่าเยือนเนี่ยพี่เจตมองว่าซานเฟรเซ่บุกมาเป็นต่อก็จริงแต่ว่าน่าจะมองถึงผลเสมอไว้ก่อนแล้วค่อยกลับไปชนะในบ้านก็ได้นะครับเกมแบบนี้ซื้อ2มุมวัดใจนาโงย่าแกมปัสไม่แพ้ไปอย่างน้อยในบ้านตัวเองนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับคาวาซากิฟอนตาเร่อันดับ 14 จาก J1 จะเจอกับโคฟุอันดับ 10 จาก J2 นะครับฟอนตาเร่เนี่ยล่าสุดบุกแพ้ซัปโปโรมา 0-2 อยู่ในช่วงฟอร์มแย่ครับแนวรุกก็มาซินโยตัวบราซิลยูซุโตะวากิซากะกองหน้าก็ชินยามาดะนะครับในขณะที่โคฟุเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะคาโกชิมะในลีกมา 1-0 นะครับโยชิกิโตริคาอินาโอโตะมิซาวะกองหน้าเป็นคาซุชิมัตสึฮิระนะครับเจอล่าสุดต้องย้อนไป 2017 ในบอลลีกเสมอกันทั้ง 2 เกมคู่นี้ก่อนเกมฟอนตาเล่เป็นต่อพอสมควรนะครับฟอนตาเล่เนี่ยแพ้ในลีกมา 2 เกมติดแต่ว่าในลูวันครับยังดูเหนือกว่าโคฟุพอสมควรนะครับวัดใจฟอนตาเล่ครับน่าจะเน้นในบอลถ้วยเหมือนกันเล่นในบ้านด้วยการันตี 1 ประตูไปลุ้นประตูที่ 2 นะครับปิดท้ายช่วงเช้าเวลา 6 โมงเช้าครับไปดูบราซิลเซเรบีครับวิลาโบวา อันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับ CRB นะครับวิลาโบวาเนี่ยก็เกมล่าสุดบุกแพ้โนโวริซอนติโนมา 0-2 นะครับมีแนวรุกอย่างอเลซันเฮริเกอัลเมดากองหน้าเป็นจูเนียร์โตดินโยนะครับในขณะที่ CRB 25 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอาไวไป 1-2 นะครับเลโอเปเรราฟาวเกากองหน้าเป็นเคลตันครับนัดแรกเจอกัน CRB เปิดบ้านชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมวิลาโนวาเป็นต่อแม่ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสเอาคืนสูงมากนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์ม CRB แย่มากครับวัดใจบิลาโนวาเจ้าบ้านครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูได้ครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่ ทีมอย่างนาโงย่าแกรมปัสคาวาซากิฟอนตาเร่และวิลาโนวานะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ